สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูมารายงานหน่อยหลังจากที่ฝนตกเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็เป็นสวนทุเรียนอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ของคุณหลงเขา คือน้ำตกทั้งคืน แล้วก็ เพิ่งมาหยุด ตกเมื่อเนี่ยประมาณเที่ยงนี้เองครับตกตลอดเลย ผลปรากฏว่าอย่างที่เห็น ลองดูว่าน้ำอ่ะ กว่าจะลดลงจะใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องคอยติดตามดูว่า จะมีผลอะไรไหม ท่วมพอดีว่ามัน ช่องระบายน้ำคลองเป็นทางน้ำคลองผ่านสวนแต่ร่องคลองมันเล็ก เนี่ยอย่างที่เห็นเลย ดูว่าเย็นนี้จะลดไหมถ้าไม่ลดก็ ถ้าลดไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้าไม่ลด แต่น้ำมันไหลผ่านถ้าลดมันก็ ไม่น่ามีปัญหาดู จากที่ทำใบมาสวยๆ ขอเพียงว่าฝนอย่ามาเติมอีก ขอฝนอย่ามาเติมอีกถ้าเติมน่ายุ่งเลย ถ้าเติมน่าจะยุ่งเพราะถ้าข้ามคืนไปอีกคืนนึง เดี๋ยวจะรายงานให้ดูเป็นระยะส่วนนี้ว่าเนี่ย ทั้งนั้นเลยทั้ง เห็นไหมครับคลอง ตรงนู้นเห็นไหมนะตรงนี้เนี่ย เป็นเขาว่าคลอง ไหลผ่าน เดี๋ยวมาดูทางน้ำไหลออก นี่ตรงนี้ทางน้ำออก <laughs> ทางน้ำออกดีผมมาลอกคลองไว้ก่อนน่ะ ลอกไว้ถ้าไม่ลอกไว้โอท่วมแน่ คือก็ก่อนหน้านั้นผมเอาแมคโครมาลอกไว้ โชคดี ตรงนี้สวนของผมเอง ก็ไม่ท่วม ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะรายงานว่า หลังจากที่ว่าน้ำลดแล้ว มันจะเป็นยังไงมันจะแบบ มีผลอะไรไหม จะติดตามสวนของ ตะกี้ครับที่น้ำขึ้นมา ล้น คลองไหลเข้าสวน นะครับ จะรายงานให้ทราบกัน ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ก็เดี๋ยวจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปครับ